โซเชียลแห่อาลัย แบงค์เลสเตอร์ หนุ่มอินฟลูและคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่โด่งดังจากแรปขายพวงมาลัยเลี้ยงคุณยายเสียชีวิตแล้ว วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลายเป็นเรื่องราวเศร้าที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์ เมื่อเพจ เฟซบุ๊ก หมอแล็บแพนด้าได้โพสต์ข้อความระบุว่า ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ แบงค์เลสเตอร์ น้องเป็นอินฟลูที่ดังมาจากการแรปขายพวงมาลัยเลี้ยงคุณยายพัก หลังๆมักจะมีคนจ้างให้น้องกินอะไรแปลกๆ ล่าสุดน้องได้เสียชีวิตแล้วในช่วงประมาณ สามนาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมาส่วนสาเหตุเกิดจากการถูกจ้างดื่มเหล้าให้หมดแบนแลกเงิน สามหมื่น บาท อย่างที่เคยเตือนกันไปหลายครั้งว่ากระดกเหล้าปริมาณมากในเวลาอันรวดเร็ว มีการเสียชีวิตมาแล้วหลายเคส ร่างกายคนเราไม่เหมือนกันบางคนไม่เป็นไรแต่บางคนเสียชีวิตได้การดื่มเยอะๆรวดเดียวแบบนี้มันอาจจะเกิดภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษแบบเฉียบพลันได้ เพราะแอลกอฮอล์มันถูกเติมเข้าไปเรื่อยๆ ไม่ปล่อยให้ร่างกายมีเวลาขับแอลกอฮอล์ออกจากร่างกายได้หมด การกระดกเร็วๆจะทำให้แอลกอฮอล์ในกระแสเลือดเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเสี่ยงต่อการสำลักอาเจียนหายใจไม่ออกหยุดหายใจหมดสติ ถ้าระดับแอลกอฮอล์ในเลือด หนึ่งร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ หรือดื่มเหล้า สิบสอง แก้วแก้วละ สอง ฝาอันนี้จะเริ่มเดินไม่ตรงทางและถ้ามากกว่า สองร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ หรือดื่มเหล้า ยี่สิบสี่ แก้วแก้วละ สอง ฝาจะเริ่มมีอาการสับสนถ้ามากกว่า สามร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ จะมีอาการง่วงงงและซึม และมันจะน่าห่วงมากถ้าระดับแอลกอฮอล์ในเลือดมากกว่า สี่ร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันตรายมากๆ จะสลบไปเลย และบางคนอาจถึงตายได้การดื่มเหล้าเยอะๆ ในระยะเวลาอันรวดเร็วมีเคสเสียชีวิต ให้เห็นเป็นระยะระยะเลยขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ซึ่งหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นและวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก ขณะที่ทาง เฟซบุ๊ก ของ แบงค์เลสเตอร์ พบมีเพื่อนๆคนรู้จักแฟนคลับรวมถึงคนในโลกออนไลน์ต่างเข้ามาแสดงความเสียใจ และไว้อาลัยกับการเสียชีวิตครั้งนี้เป็นอย่างมาก